เจริญพรการสวดมนต์แปลก็คือการแปลคำสอนพุทธเจ้าที่เก็บรักษาไว้ในภาษาบาลี ซึ่งปกติเราสวดมนต์เนี่ยเป็นภาษาบาลี แต่ว่าบางทีเราไม่เข้าใจความหมาย ซึ่งปกติจะต้องเรียนเป็นภาษาบาลีและว่าวิชาการแปลบาลี แปลมคธเป็นไทย แต่ถ้าเรามาเรียนหลักสูตรการแปลบทสวดมนต์เนี่ย เบื้องต้นก็คือพอที่เราจะมาเข้าใจความหมายพื้นฐานว่าบทสวดมนต์นี้มีที่มาที่ไปอย่างไร มีความสำคัญอย่างไร แล้วก็ โดยคำสวดเนี่ยแปลว่าอย่างไร ว่าบทสวดมนต์แต่ละบท เป็นอย่างไรทำวัดเช้าทำวัดเย็น บทธรรมจักรบทอภิธรรม บทให้พร บทพาหุง ที่เราใช้สวดกันเป็นประจำของพระภิกษุ สามเณรเนี่ยท่านสวดกัน เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธ เราก็ฟังสวดเป็นประจำแล้ว แต่จะดีไหมถ้าเกิดเรามาเข้าใจคำสอนด้วย ทาง DOU ก็เลยเห็นว่าปีนี้เป็นเป็นปีที่สำคัญก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเชิญชวนได้มามาเรียนบทสวดมนต์แปลกัน เราก็จะได้มา ศึกษาคำสอนผ่านบทสวดมนต์นั่นแหละ เราจะได้มาเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำสอนเนี่ยเป็นอย่างไร ทั้งศึกษาทั้งภาคปริยัติ แล้วเราก็จะได้มาเข้าใจในสู่ภาคปฏิบัตินำไปใช้ได้ จนมาถึงว่านำไปสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมไปนั่งสมาธิ ใจหยุดนิ่งเบาสบายก็ถึงทำได้ง่ายเนาะ โดยจะมีการแปลจากพระอาจารย์ที่ท่านมีทรงภูร่มทำมาแปลให้ฟัง นี่ก็เป็นสิ่งที่ DOU ได้จัดหลักสูตรสวดมนต์แปลขึ้นมา